ได้ฟังคำทำนายของหมอปลายไหมหมอปลายพายกระซิบอะทุกคนมีใครได้ยิน
คือไปฟังมาก็บอกว่าถ้าพฤศจิกามันจะเปิดประเทศใช่ปะแล้วถ้ามันไปรวมกับพิษสุนัขบ้า
ของปีที่แล้วนะ ใช่ของปีที่แล้วที่แกทำนายไว้
ถ้ามันไปรวมกับพิษสุนัขบ้าเมื่อไหร่คือเกมแต่คือจนถึงตอนนี้มันก็ไม่ได้รวมแล้วก็ไม่ได้มีอะไร
แต่หมอปลายก็บอกว่าพอเปิดประเทศมาพอต้นประมาณมกราซึ่งตอนนี้มันก็ประมาณวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย15 มกราเนาะเขาบอกว่าประมาณมกราอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าโควิดแบบว่าเข้ามาหรืออะไรเงี้ยมันก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆซึ่งมันก็มันก็กลับมาหนักขึ้นอีกแล้วนะ
เหมือนมันจะดีจริงๆช่วงไหนนะสิงหาตุลาอะไรให้อย่างไปดูที่เขาสัมภาษณ์จากพี่วูดดี้อ่ะ
อืม อืม
ใช่ไหมดูคลิปเดียวนะ
ใช่ใช่ คลิปนั้นก็ดูแบบว่าค่อนข้างดูหลายคลิปของแกเพราะแบบว่าอยากรู้ไงว่ามันจะเป็นไปยังไงต่ออย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าช่วยอะไรกันไม่ได้ก็ออกไหม <laughs> ไม่ใช่ <laughs> หมายถึงเราอะถ้าช่วยอะไรไม่ได้ก็ออกไปทำอย่างอื่นแทนแล้วอย่างเงี้ย
อยากกินอยากไปไปก็คือไม่ได้ไปแล้วโควิด
ใช่ EP นั้นก็คือต้องแบบว่าหยุดแล้วหยุดอีกเลยนะโควิดขนาดเนี้ยมาทำไมมันมาอยู่นานจังวะจริงๆก็คือจริงจังกับมันแหละแต่ด้วยความที่แบบว่าทั้งโควิดเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างเจอกันยากอะ
เอาจริงปะ คือนี่ไปดูยอดวิวมาแล้วก็ยอดวิวที่เราอยู่ด้วยกันน่ะมักจะดีกว่ายอดวิวที่เราแยกกัน
กูไม่เคยมีวิวคนเดียว
คือของมึงลงไม่ได้ซ้ำค่ะคือกล้องเอียงอย่างนี้คือถ่ายยังไงไม่รู้ถ่ายอย่างเงี้ยยังไงไม่รู้ให้มันเอียงอย่างเงี้ยเอียงอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายว่าคุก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 อย่างเงี้ยคืองงอ่ะแล้วแบบเข้าใจไหมว่าคนตัดมันตัดไม่ได้เพราะถ้าตัดปุ๊บให้มันแบบเป็นอย่างเงี้ยมันจะเหมือนการซูมอ่ะ
ก็คือว่ามันเป็นคลิปโกโก้อาม่าทุกคนที่มันกำลังดังในเมื่อปีที่แล้วแล้วคือปีที่แล้วตอนปิดเทอมมิวไปอยู่กรุงเทพไปอยู่สมุทรปราการแล้วทีเนี้ยก็เลยได้ไปกินก็เลยแบบว่าอยากจะแบบว่าเก็บภาพมาให้ทุกคนเงี้ยแต่ ก็ด้วยความที่ไปคนเดียวไปกับน้าเงี้ยทุกคนแล้วมันเหมือนไม่ได้เตรียมตัวอะไรเงี้ย
แล้วมันก็ตัดไม่ได้แล้วมันก็เลยลงไม่ได้จบ คืออยากพูดเลยก็พูด
ใช่แล้วทุกคนก็จะแบบว่าอาจจะเห็นเสื้อแบบใส่เสื้อซ้ำๆกันหน่อยเพราะว่าวันเนี้ยจะเป็นวันที่ค่อนข้างอัดรัว เพราะว่าช่วงเนี้ยจะค่อนข้างอัดรัวแล้วเพราะว่าจะทำคลิปต่อมาให้ต่อเนื่องกับเพื่อนๆ
คลิปต่อมาให้ตอน
เราก็จะลงพยายามลงอาทิตย์หนึ่งประมาณ3คลิปให้ได้ซึ่งช่วงเนี้ยก็จะเป็นช่วงอัดคลิปมากๆเลย
อันนั้นอยู่ไหนอ่ะ
อะไร
อุ้ยสิ่งที่เรียกว่าที่คาดผมอ่ะเอามาแบบมา มันคือคอนเทนต์ตอนซีซั่น1ของเราเราสองคนนะมักจะใส่ที่คาดผมกัน ซึ่งทุกคนรู้ไหมว่าที่ไอซ์ได้กลับมาทำ YouTube กับมิวจริงๆอะแล้วแบบไม่หายกันไปจริงๆอะเพราะว่าตัวประกันคือที่คาดผมของไอซ์ทั้งหมด
อยู่นี่
แบบ ที่คาดผมของไอซ์ทั้งหมดอยู่นี่คือถ้าไอซ์อยากได้คืนอะ
ต้องกลับมา
ต้องกลับมาเจอกัน และนี่แหละก็คือสิ่งที่ทำให้เราสองคนอะยังไม่หายไปจากกันนะทุก
ปะหลังจากนี้ก็ จะสลับกับคลิปมูคลิปกินคลิปมูคลิปกินนะทุกคนแล้วก็ช่วยโหวตกันมาหน่อยว่าแบบชอบแบบว่าตอนกินข้าวกับเพื่อนหรือว่าพาไปมู ว่าชอบดูแบบไหนมากกว่าแบบเราก็จะได้แบบว่าถ้าสมมติว่าทุกคนโหวตว่าชอบไปมูมากกว่าแบบกูมูเต็มตัวเลยอยากมูตามอยากปังปีนี้ต้องรอดอะไรเงี้ยคือโหวตมาอาทิตย์หนึ่งใช่ปะจะได้ลงคลิปมูไปเลย2คลิปแล้วคลิปกิน1แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนบอกว่าลงกินข้าวกับเพื่อนจะได้มีเพื่อนกินข้าวเราก็จะลงคลิปกินข้าว2แล้วก็มู1
คือเอาจริงนะ ความถี่มันจะต่างกันนี้
ใช่เพราะว่าถ้ากินข้าวทุกคนมันค่อนข้างหาที่กินข้าวได้ง่ายมากแต่ถ้าเอาสายมูอะ คือต้องไป
มันไปยากมันนานที่ช่วงขับรถด้วย
ใช่
เวลาเราด้วยอะไรเงี้ย
ใช่มันก็เลยจะค่อนข้างแบบว่าทำคลิปได้น้อยแล้วทุกๆอย่างมันต้องทำแบบว่าอันเนี้ยเพราะว่าถ้าอยากกินข้าวมันก็ไม่ต้องบอกมิวไม่ต้องบอกว่าเนี่ยในเนี้ยทุกคนมันมีน้ำมันหอยมันมีหมูมิวไม่ต้องมานั่งเรียนศึกษาหรือว่าอะไรมาบอกทุกคนไงเขาจะว่ามันก็นั่งกินแบบว่าเหมือนแบบว่ามาเมาท์มอยกันในทุกๆวันอะ
คือไอ้เป็นคนที่แบบว่า
<laughs> จริง ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปของพวกเราทั้งสองคนถ้าเกิดว่าใครอยากให้ติเตียนหรือแบบว่า อยากจะบอกอะไรก็บอกมาเลยนะ คลิปนี้พวกเราก็ไปก่อนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า นี่ค่ะ <laughs> เป็นท่าใหม่